สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่สี่นะครับ กลับมาจากบ้านนอกแล้วนะครับทุกคน เป็นอย่างไรบ้าง ถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างหรือเปล่า รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเลขที่ออกห้าสามหก ศูนย์สี่สี่ แล้วเลขสองตัวท้ายก็คือสามสองนะครับ เลขสามสองเนี่ยดังมาก เอาที่ว่าแน่ๆเลยนะครับในตอนนั้นก็คือ เด็กนักเรียน ที่เสียชีวิตจาก รถบัสไฟไหม้นะครับยี่สิบสามศพ กิโลเมตรที่ยี่สิบสามอีก แล้วก็ทะเบียนรถไม่แน่ใจว่าสามสองหรือสองสาม โอ้โหเป็นเลขดังนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามตุลานะครับเป็นวันหยุด ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ต้องอั้นอยู่แล้ว เห็นรูปภาพที่ขึ้น ในมือถือโทรศัพท์ของผมหรือเปล่า อันนี้คือ ผมขอ พี่โน้ตมานะครับ ว่าเขาอั้นเลขอะไรก็คือจะเอามาประกอบในคลิปนี่แหละ เห็นไหมครับ เงื่อนไขในการ ได้รางวัลของเรานี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วมันก็ไปออก ชนกับเลขอั้นพอดี บางเจ้าเขาก็ไม่รับเลยบางเจ้าเขาก็จ่ายครึ่งเดียว แต่ถ้าเราเสียเงินเสียเต็มนะครับ เงื่อนไขครั้งแรกมันอยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราซื้อเยอะถ้าถูกมันก็ได้เยอะ แต่ถ้าเราผิดเราก็หมดเยอะนะครับ แล้วผมถามทุกคนหน่อยว่าโอกาสที่เราจะถูกหวยเยอะหรือน้อย บางคนรู้แล้วนะครับยังไงก็แสดงความยินดี กับคนที่ถูกรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล สามตัวหน้าหรือสามตัวหลังหรือรางวัลใหญ่ๆ ไล่ตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งจนถึงรางวัลที่ห้านะครับ เราต้องรับความเสี่ยงแต่พอสมควรนะครับอย่าไปเล่นเยอะ แล้ววันนี้ผมก็จะหยิบเรื่องราวของ ป้าคนหนึ่ง มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งแกเป็นคนติดหวยมาก ผมเชื่อว่าถ้าแกเก็บลอตเตอรี่ของแกไว้เนี่ย สามารถสร้างบ้านได้หลังหนึ่งเลย บางคนก็บอกว่าอีพี่อ๊อฟ มันเยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอ ใช่ครับ แกเป็นเจ้าของตลาดนะครับ คือแกมีเงินอยู่แล้วแกไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เป็นชุดอย่างนี้หรอก แกซื้อแต่เป็นเล่มนะครับ ครั้งละห้าเล่มหกเล่ม สูงสุดมีถึงสิบห้าเล่ม สมมติเล่มละหมื่นกว่าบาทเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่แต่แกถูกแน่ๆก็คือสองตัวท้ายนะครับ ในเล่มเล่มหนึ่ง แต่แกไม่เคยถูกสามตัวหน้าเลยนะครับ ซื้อตั้งแต่เป็นสาว มาจนถึงอายุเยอะๆเนี่ยไม่เคยถูกแต่สามตัวหลังมีนะครับเคยถูก พวกเราเล่นห้าใบสิบใบเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าป้าคนนี้ เป็นเล่มเลย แกบอกว่าแกให้ลูกแกตรวจให้เนี่ย แบตมือถือนี่เปอร์เซ็นต์ลดเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อย่างว่าคนมีเงินนะครับ ซึ่งป้าแกก็ได้ไลน์มาหาผมนานแล้ว ผมเองก็ถามป้าว่า ในแต่ละงวดเนี่ย ป้าหมดประมาณเท่าไหร่ ป้าก็บอกกับผมตรงๆนะครับ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดินเนี่ย แล้วก็อย่างอื่นอีกหวยหุ้นแกก็ซื้อนะครับ ร่วมๆหกหมื่นนะครับ เงินหกหมื่นเยอะไหม งวดเดียวนะ แล้วถ้าเดือนหนึ่งมีสองงวดนั่นคือหลักแสนเลยทุกคน เอาง่ายๆว่าแต่ละงวดเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นแน่นอน ผมก็ถามว่า แล้วลูกของป้าเนี่ย เขาไม่ว่าป้าเหรอ ป้าก็บอกว่าเขาก็ไม่ว่า เพราะว่ามันเป็นรายได้ของแม่ ลูกของเขาก็มีธุรกิจนะครับ อย่างลูกคนโตเนี่ย มีธุรกิจอพาร์ตเมนต์ อยู่แถวทองหล่อ คุณก็ลองคิดดูว่าทองหล่อเจริญขนาดไหน เขามีอยู่สามตึก เอาง่ายๆเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยค่าเช่าเนี่ย หกพันขึ้น ไม่มีหรอก พันเจ็ดพันแปดยากนะครับ แหล่งศูนย์รวมความเจริญ แกก็เคยพูดกับผมนะครับว่ามีอยู่เดือนหนึ่งงวดหนึ่งอ่ะ แกเล่นหมดเยอะมาก ลอตเตอรี่หลายเล่มมาก แล้วแกไปเที่ยวได้หวยเด็ดๆมา เพื่อนโทรมาบอก แล้วลูกน้องในตลาดก็บอกนะครับ ซื้อทุกที่ จับทุกดอกแรงทุกเม็ด งวดนั้นหมดประมาณเจ็ดแสนบาท โอ้โห นี่เฉพาะซื้อนะครับ แต่พอผลออกมานะครับ ก็คือหลังสี่โมงเย็นนี่แหละ ถูกแค่หลักหมื่นนะครับ คือไอ้สองตัวในลอตเตอรี่มันถูกอยู่แล้ว โดยลูกน้องเนี่ย พากันตรวจให้แกนะครับ ไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อนเลย เยอะแยะไปหมด ตามที่ว่าแกเล่าให้ผมฟังนะครับ แล้วผมก็ถามว่าป้า ป้าเสียดายเงินที่เสียไปไหม ป้าบอกว่าเฉยๆ ในตอนนั้นนะ ก็คนมันติดอ่ะ แล้วเขาเป็นเจ้าของตลาดอ่ะ เขาเก็บค่าเช่าที่อ่ะ ได้วันต่อวันอยู่แล้ว ยิ่งถ้าใครอ่ะ ไปเช่าพื้นที่อยู่ข้างหน้าทำเลดีๆเนี่ย มันจะแพงมากนะครับ เม็ดละล็อกละว่ากันไป แล้วแกเองก็ขายข้าวในตลาด โดยขายเองนะครับ ไม่ให้เจ้าไหนมาลง ข้าวพวกเรากินทุกวัน มันขายได้อยู่แล้ว ถุงหนึ่งห้าบาท ข้าวหอมก็น่าจะเจ็ดบาทแล้วเนาะ ข้าวเหนียวด้วย ขายดีมากครับ แกเป็นคนมีวาสนาดีมาก ก็คือเป็นคนอีสานเหมือนกับพวกเรานี่แหละ เป็นคนจังหวัดอุบลนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารตามที่ผมได้ถามแกนะครับ ได้มาทำงานในออฟฟิศที่กรุงเทพแต่งงานกับ คนมีอายุคือเขาทำธุรกิจ เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ แล้วมีพื้นที่ว่างแล้วเขาก็ทำตลาดฟลุกเลยนะครับ รวยมากนะครับผม ขนาดทองแกหายไปสามบาท แกยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน สามบาทตอนนี้ก็เป็นเงินแสนกว่าบาทนะครับ อือหือ คุยกับคนรวยก็อิจฉานะครับ แกก็พูดกับผมนะครับว่าหมดจากลอตเตอรี่เนี่ย น่าจะประมาณ สิบกว่าล้านนี่แหละ ตั้งแต่ที่เล่นมาเลยนะ แล้วพวกคุณเชื่อไหมว่า แกไม่เคยถูกรางวัลที่สองที่สาม หรือที่ห้าเลย ผมถามว่ามันเป็นไปได้เหรอป้า ป้าซื้อเยอะมากนะ ใช่ แกบอกว่าถ้าแกโกหกอ่ะ ให้แม่เป็นไปเลย นี่แหละครับ แกถึงอยากมาแชร์เรื่องราวของแก เพราะว่าแกเห็นใครหลายๆคนเนี่ยที่มาในช่องของผมเนี่ย เคยถูกรางวัลที่หนึ่งหรือถูกรางวัลที่สอง แล้วเอาเงินไปเล่นพนันจนหมด นั่นคือดวงดีมาก เขาอาจจะซื้อแค่ชุดเดียว แต่สำหรับป้าคนนี้ ถ้าเก็บไว้นะเป็นโกดังเลยนะครับ คุณก็ลองคิดดูว่าใช้ลูกน้องตรวจเจ็ดคนน่ะ อือหือ สุดยอดไหม คนมีเงินนะครับ ก็ยังว่าแหละ แล้วผมก็ถามป้าว่าเคยคิดจะเลิกซื้อลอตเตอรี่ไหม ป้าก็ยอมรับกับผมตรงๆครับว่า เลิกไม่ได้ อย่างไม่มีสักงวดเลยก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท นี่คือเบาแล้วนะครับ แต่ก่อนน่ะ แสนห้าแสนหกนะครับทุกคน คุณก็ลองคิดดูดิว่าปีหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ จะให้ไม่ถึงหลักล้านได้ยังไง แล้วผมก็ถามป้านะครับว่าป้า ผมขอถามอะไรหน่อย บ้านของป้าเนี่ย สร้างประมาณกี่ล้าน แกก็ส่งรูปภาพให้ผมดูในตอนนั้นนะ ดูพื้นที่บ้านของแกธุรกิจของแกน่ะ รวยมากครับ บ้านของแกเนี่ยประมาณสามสิบล้านนะครับ ที่ต่อเติมมีสระว่ายน้ำอะไรต่างๆนี่แหละ แล้วก็มีรถหรูอยู่ เจ็ดแปด คัน ลูกชายลูกสาวเขาก็เป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว ได้รับการศึกษาดีนะครับ เพราะว่า ผู้เป็นสามีเนี่ยเขาก็ปูพื้นฐานให้อย่างดี ส่วนแกเนี่ยก็จบปริญญาตรีนะครับ ในตอนนั้นก็คือ เป็นสาขาเป็นคณะที่ดีมากก็คือธรรมศาสตร์ แกก็จัดว่าเป็นคนที่เรียนเก่งคนหนึ่งนี่แหละ ต้องสมองกะทิเหมือนกันนะครับถึงเข้าธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้ แต่มันก็เป็นอดีตไปแล้ว แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แกก็อยากจะหมดแค่หลักหมื่นเหมือน พวกเราทุกคนหรือหลักพันนะครับ แกก็บอกว่ามันกลายเป็นสันดานไปแล้วนิสัยไปแล้ว ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกบ้านแกมีคนทำกับข้าวให้ แล้วก็มีคนใช้อยู่ สามสี่ คนนะครับมีคนสวน รวยไม่รวยก็คิดเอานะครับ เห็นไหมครับทุกคน คนมีเงินเนี่ย เขาก็ติดพนันเหมือนกัน เขาก็เสี่ยงดวงเหมือนกัน แต่การเสี่ยงดวงของเขาเนี่ยถ้าเขาเสียไปแล้วเนี่ยเขายังมีจุดอื่นมารองรับ ก็คือถัวเฉลี่ยกันไป แต่พวกเราล่ะครับ ที่บ้าน มีธุรกิจอะไรก็คือไม่มี พ่อแม่ทำนา พ่อแม่ทำสวน ถ้าเราเป็นหนี้เขาอะ เงินเดือนเราอย่างเดียวไม่พอแน่นอน ถ้าเป็นหนี้ จากภาคครัวเรือนเนี่ย มันก็ยังพอโอเคนะครับแต่ถ้าเป็นหนี้จากพนันเหมือนเราทำงานส่งเสียมันน่ะ มันรวยอยู่คนเดียวแล้วเราก็หมดตัวนะครับ โดนมันดูดไปจนหมด เมื่อก่อนคุณภาพชีวิตดีมากมีทองใส่ มีบ้านอยู่มีรถขี่แต่พอติดพนัน ไม่เหลืออะไรเลย บางคนนะครับรองเท้าผ้าใบซ่อมแล้วซ่อมอีก ซึ่งเราใช้ไปทำงานทุกวัน แต่ถ้าเรามีเงินเราก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมแต่พอเราไม่มีเงินนะครับ เลยได้ตามน้ำ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องอย่าทำตามใจตัวเองนะครับ ฟังคลิปแล้วก็เตือนสติ เห็นไหมครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างคนที่มีเงินให้กับพวกเราได้ฟังได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าเราจะมีธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ มีเงินเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่ ซึ่งเรามองว่าเราอาจจะสามารถตามกลับมาได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเล่นกับความเสี่ยง หรือพนันเนี่ย ยากครับ มันมีแต่หมดกับหมดไปข้างหน้า อย่างป้าคนนี้ แกก็ต้องหมดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแกติดแล้ว แกก็ยอมรับตรงๆนะครับ พวกเราก็ดูไว้นะครับ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เราเงินเดือน หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นห้าพัน เราก็ต้องเอาเงินเย็นมาซื้อนะครับบนความเสี่ยง พอรับได้แล้วก็ยอมรับได้แต่หลักๆผมอยากให้ทุกคนเก็บเงินไว้ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ยิ่งถ้าคนไหนอยู่คนเดียวต้องพยายามเก็บนะครับมีร้อยหนึ่ง กินสักหกสิบเจ็ดสิบ เอาแบบหิวมากๆสามสิบเก็บเอาไว้นะครับ เอาไว้ในยามลำบากจริงๆพอเราแก่ตัวไปเราจะได้มีเงินในจุดนี้ใช้ อะไรที่มีความหวังลมๆแล้งๆ ถ้าปั่นเบสละบาทหรือเล่นตาละห้าสิบอาจจะได้โบนัส แปดหลังเก้าหลังหรือได้รางวัลเมกะซูเปอร์เมกะ ก็อย่าไปคิดมันนะครับ แล้วมันเคยเกิด ตามความคิดของเรากี่ครั้ง ถ้าได้ก็ดีไปหยุดไหมไม่หยุด แต่ถ้าเสียก็ร้องไห้เสียใจหมดเงินเก็บหมดเงินอนาคตนะครับ ได้เวลาแล้ว พร้อมจะเป็นคนใหม่หรือยัง อีกไม่กี่เดือนนะ โบนัสจะออกแล้ว อะไรที่มันเสี่ยงในชีวิตหรือเสี่ยงในอนาคต เราก็พยายามอย่าเดินไปใกล้มัน เขาได้เลขเด็ดมา ฟังหูไว้หู คนที่ออกรางวัลคือใครก็คือ เอ ไอ ไม่ใช่กุมารทองมาจับให้เรานะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนก็แค่เดาคิดว่าน่าจะอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเราเอามือของเรานะครับไปทำงาน เฮ้ยเองมีหน้าที่ทำอะไร ผมเป็นพนักงานก่อสร้างครับผมเป็นพนักงานประจำผมเป็นพนักงานออฟฟิศสิ้นเดือนมาผมรับแน่ๆแต่ถ้าเราไปเล่นกับความเสี่ยงวงเล็บเล่นพนัน เราอาจจะเสียแน่ๆและผลลัพธ์คืออะไรเล่นไปนานๆก็คือเสียแน่นอนนะครับถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสู้ต่อไปใครที่โดนหวยกินในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือหมดจากพนันในวันนี้ไม่เป็นไรวันข้างหน้ายังมีโอกาสให้เราแก้ตัวเลิกได้เลิกลดได้ลดละได้ละนะครับเบาลงใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุดให้ตัวเราได้ประโยชน์ผมหวังว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผมเชื่อมั่นในทุกคนเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วจะปีหนึ่งแล้วนะครับเอาใจช่วยทุกคนให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันนะครับโอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ